คุณผู้ชมคะ และตอนนี้ค่ะ พี่แนมก็พร้อมแล้วค่ะ ที่จะมาสาธิตเมนูเด็ด ที่คุณสามารถทำตามได้เองง่าย ๆ ที่บ้านค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ตามพี่แนมไปเลยดีกว่าค่ะ ในช่วงพาทัวร์ครัวพี่แนม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงพาทัวร์ครัวพี่แนมนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูไส้กรอกสตูขาวค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำเมนูไส้กรอกสตูขาว เรามาดูส่วนผสมกันก่อนดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างก็พร้อมแล้วล่ะครับ เราไปดูขั้นตอนการทำจากพี่แนมกันเลยครับ
เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เริ่มแรกก่อนอื่นเลยนะคะ ก็จะเอาเนยเนี่ยใส่ลงไปแล้วละลายเนยก่อนนะคะ เราก็จะผัดเนยไปจนพอเริ่มเนยเริ่มละลายนะคะ เอาหอมเนี่ยแหละค่ะใส่ลงไปเลย การที่เราใส่หอมลงไปอันดับแรกนะคะ จะให้เพิ่มความหอมของสตูด้วยนะคะ ค่ะ เราจะผัดไปสักครู่นะคะ จนกระทั่งหอมเนี่ยมันมีความใสตัวมากขึ้นนะคะ หรือเราเรียกหอมมันสลดเนี่ยนะคะ แล้วเราก็จะใส่อย่างต่อไปนั่นคือไส้กรอกนะคะ หอมก็ใสขึ้นแล้วนะคะ จากตะกี้ที่เป็นขุ่นๆขาวๆนะคะ เราก็จะใส่สิ่งต่อไปเลยนะคะ คือตัวไส้กรอกนะคะ วันนี้นะคะเราเป็นไส้กรอกชีสด้วยนะคะ จริงๆไส้กรอกนี่มันสุกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าที่เรามาผัดเนี่ยเพื่อเพิ่มรสชาติของไส้กรอกมันมากขึ้นนะคะ ปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ด้วยเกลือพริกไทยนะคะ ไส้กรอกตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วเราสังเกตดูได้จากที่เราบั้งเอาไว้นะคะตอนนี้ตัวไส้กรอกมันเริ่มบานออกมาแล้วนะคะอันต่อไปนะคะเราก็จะใส่ตัวเครื่องสตูของเรานะคะใส่เรียงลำดับนะคะจากตัวที่สุกยากไปหาสุกง่ายนะคะก็คือจะเป็นมันฝรั่งแครอทบรอกโคลีนี่เราจะใส่หลังสุดเพราะว่ามันจะสุกเร็วนะคะ เราก็จะผัดเนี่ยนะคะไม่ต้องใช้เวลานานมากคือเราต้องการผัดตัวเครื่องแครอทไส้กรอกมันฝรั่งแล้วก็หอมให้เข้ากันเฉยๆนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะทำให้สุกโดยการใส่น้ำซุปต้มอีกทีหนึ่ง เราก็มาเพิ่มความหอมนะคะโดยการใส่ใบกระวานลงไปด้วยนะคะเราก็จะใส่น้ำซุปเลยนะคะมาซุปนะคะน้ำซุปไก่ใสนะคะของ CP ง่ายๆนะคะพอเราฉีกแล้วก็ใช้ได้เลย เราก็จะปิดฝานะคะแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนๆนะคะประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ อันนี้เราต้มมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเราลองมาเช็คดูแล้วกันนะคะที่เราจะดูเนี่ยความเปื่อยของผักจะสังเกตได้ไงว่าสุกดีหรือยังก็ มีส้อมหรืออะไรเนี่ยนะคะจิ้มดูทะลุผ่านเนี่ยจะเห็นว่ามันเปื่อยทะลุ แสดงว่าสุกแล้วเราก็จะใส่ตัวบรอกโคลีนะคะเพราะว่ามันสุกเร็วนะคะ หลังจากใส่บรอกโคลีไปแล้วนะคะก็อาจจะทิ้งไว้สักประมาณห้านาทีนะคะเพราะบรอกโคลีนี่เราค่อนข้างที่จะสุกเร็วเราไม่อยากจะทิ้งไว้นานจนมันเปื่อยเละนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมนูของเราวันนี้ไส้กรอกนะคะสตูขาวหวังว่าคุณผู้ชมลองเอาไปทำดูนะคะ